ใผบ่ได้มาเตื้อก็ต้องไปเจ๊ามา พระน้อยก็มาปัดอยู่ มาอยู่ตี้ธาตุนะ เดี๋ยวนี้แคมแล้ว เดี๋ยวนี้สังก็แคมเสิงหมด เป๋นมาตรฐานแล้วนะ แคม เฮาสร้างมาในหึงอะ อันนี้เฮาเลยมาสู่ใจ๋ใส่ใจ๋ เลยมาสุดนำสุดธรรม เดี๋ยวนี้ โอ้ เนี่ย แคมแล้วนะ เนี่ย พระน้อยเขาก็มาปัดของปัดอยู่ ใค่ปอกใค่เฮียนเหมือนพระน้อยเขาเนาะ เฮียนลิกเฮียนลายนี่ ได้เฮียนตั้งแต่น้อยมานี่หลีอะ นี่เฮามาเปิดโฮงเฮียนเจ๊า เจ๊าวันนี้ เปิ้นเฮียนลิกหอเสิงหมด ครูสอนก็เป๋นหอ อันนี้แถงหลังนึ่งอันนี้ นะ แล้วเฮานะ มันได้เฮียนเหมือนเปิ้นนะ มันได้เฮียนเหมือนเปิ้น มาสุดทางเหมือนเปิ้นกั๋นละ เฮานี่เคยมาเฮียน นักเรียนหลายๆ นะ ตัวละ วันนี้วันเปิดโฮงเฮียน โฮงเฮียนใหม่ อันนี้ป้อเลี้ยงไทย มาตานโฮงเฮียนศรีจันทร์นะ โฮงเฮียนศรีจันทร์ อันนี้เมืองลา อันนาก็ใจ๊ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงมาเปิ้นนี่เฮ็ดเป๋นตะกะโต ตะกะโต โอ้ นี่พระน้อยเขาอยู่เปิ้นนี่กะ เนี่ย อยู่นี่กะ พระน้อยเขา นี่เฮาก็มาอยู่ไปนี่นะ อยู่ไปเหนือ เหมือนวัดอะ เอามาถ่ายสารคดี อ๋อ มันจะเฮ็ดตี้นี่นี่ มันใจ้ มันเป๋นธาตุนะ ใผบ่ได้มาเตื้อก็ต้องไปเจ๊ามา พระน้อยก็มาปัดอยู่ มาอยู่ตี้ธาตุนะ เดี๋ยวนี้แคมแล้ว เดี๋ยวนี้สังก็แคมเสิงหมด เป๋นมาตรฐานแล้วนะ แคม พระน้อย อยู่บ้านไหน นี่เหรอ ทำมันนี่เหรอ นี่เฮามาเปิดโฮงเฮียนเจ๊า เจ๊าวันนี้ นักเรียนหลายๆ นะ ตัวละ วันนี้วันเปิดโฮงเฮียน โฮงเฮียนใหม่ อันนี้ป้อเลี้ยงไทย น้อยตบมือ
นั่งแล้วเด้นะ
เจ้าตานะศรัทธา ตานซึ่ง นี่โฮงเฮียนสามจั๊น โอ้ แคมเต ต่อไปก็อีเป๋นตะกะโต เป๋นคอลเลจนะ เดี๋ยวเฮาสวดน้ำสวดธรรมก็ปองมา อ่อนน้อย เฮียนจั๊นเหง้า โอ้ เสร็จเจ้าละ นี่มาฉันข้าวแล้วนะ